เอ้ย เบิ่งหยังกันน่ะ ฮะ เฮ็ดหยังกันน่ะ ฮะ สบายเนาะสูเนาะ โอ้ อ๋อ นอนสบายเด้อตัวนี้ อุ้ย มีฮอดเหยียด เหยียดหลังอีกเอ้า อ่า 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 อิหยังนี่ ฮะ อ่า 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 ดับปุ๋ยเลยพี่น้อง สี่โต เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับ ขอบคุณการติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ